สวัสดีครับเด็กๆพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับช่อง MusicEd สื่อการสอนดนตรีนะครับสาระความรู้ดีๆที่นี่นะครับกับช่อง MusicEd อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง MusicEd ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับกับสาระความรู้ดนตรีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ วันนี้จะมาในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆสักหน่อยหนึ่งนะครับจะได้เห็นแล้ว เห็นมือผู้สอนแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับก็คือคีย์บอร์ดเพื่อจะได้ เพิ่มนะครับ การเรียนรู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมสาระความรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับผมการร้องเพลงจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงการร้องเพลงเนี่ยเรามักจะนึกถึงต้องเสียงดีเหมือนนักร้อง นะครับที่ออก อัลบั้มออกผลงานเพลงหรือจะต้องไปประกวดตามเวทีต่างๆ อันนั้นเราถึงเรียกว่านักร้องที่มีคุณภาพแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องร้องเพราะนะครับเหมือนกันกับนักร้องทั่วๆไปก็ได้นะครับผมขอแค่เพียงเราร้องได้ ตรงคีย์อ่าตรงคีย์หรือตรงกับโน้ตนะครับ ของแต่ละเพลงนั่นเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องร้องเพราะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเสียงของคนเราไม่เหมือนกัน และก็เสียงเนี่ย เสียงร้องก็เปรียบเสมือนกับเครื่องดนตรีเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับกีตาร์นะครับกีตาร์ราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หรือยี่ห้อต่างๆก็จะมี ลักษณะนะครับคุณภาพเสียงที่แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันครับเราก็เปรียบเสมือนกับ เครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเวลาเราร้องเพลงเนี่ย เสียงของเราก็จะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเรานะครับพูดง่ายๆว่าเพราะในแบบของเราเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเอาเสียงตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนคนอื่นหรือนักร้องที่มีชื่อเสียงว่าเสียงฉันไม่เหมือนคนนั้นเลยเสียงฉันรู้สึกไม่เพราะเลยนะครับอาจจะทำให้เราไม่มั่นใจในการร้องเพลงเพราะฉะนั้น ขออย่างเดียวแค่ร้องตรงคีย์ ร้องตรงโน้ตก็พอแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าทำยังไงจะให้ร้องได้ตรงโน้ตตรงคีย์นะครับผมอ่าอันดับแรกเรามาดูเลยนะครับผมสิ่งแรกที่เด็กๆต้องรู้ก่อนก็คือนะครับ การร้องให้ถูกเสียงตัวโน้ตนะลองดูนะครับร้องให้ถูกเสียงตัวโน้ต วันนี้คุณครูจะลองทดสอบให้เด็กๆลองร้องตาม ใครที่ดูคลิปอยู่ก็ลองออกเสียงตามนะครับออกเสียงคำว่าลา คุณครูกดเสียงอะไรก็ช่างนะครับให้เด็กๆร้องคำว่าลาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องร้องคำอื่นนะไม่ต้องร้องโดร้องเลนะร้องคำว่าลาลอลิงสระอาลาอย่างเดียวเลยนะครับผมลองดูคุณครูจะทำเป็น ต้นแบบให้ดูก่อนละกันนะครับ ลา อ่าอย่างนี้ร้องยาวๆเลยนะยาวๆไปเลย ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลา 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 อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าเข้าใจหรือยัง กดเสียงอะไรก็ช่างให้ร้องคำว่าลาตามเสียงที่ตัวเองได้ยินไม่ต้องรีบร้องนะครับนึกดีๆก่อนแล้วค่อยร้องออกมาช้าๆนะครับผมค่อยๆร้องออกมานึกดีๆก่อนแล้วก็ร้อง ลาออกมานะครับอ้าวไปเลยเข้าแบบทดสอบเราเลยคราวนี้คุณครูจะไม่ร้องแล้วนะครับ แต่ว่าจะร้องตอนท้ายๆนะจะร้องตอนท้ายๆให้พวกเราลองร้องก่อนนะครับลองดูนะ ร้องครับ ลา อ่า เป็นไงครับ ลองฟังดูนะว่าตัวเองร้องตรงเสียงหรือเปล่าอ่าลองพยายามตั้งใจฟังดูนิดนึงพอดีว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้ฟังเสียงกันเนาะอาจจะ ไม่รู้ว่าเด็กๆร้องถูกไม่ถูกแต่ให้เด็กๆลองพยายามฟังดูว่าเสียงที่ตัวเอง ได้ยินกับเสียงที่ตัวเองร้องเนี่ยตรงกันหรือเปล่าลองดูแล้วกันนะครับอ่าโน้ตต่อไป อ่าร้องเลย อ่ากดอีกครั้งหนึ่ง อ่าร้องครับ ลา อืมต่ำลงมานิดนึงนะครับผม โน้ตตัวต่อไป เอาร้อง ลา ตัวต่อไปนะครับ เอาร้องเลย ลา อ่า โอ้โหเชื่อว่าหลายคนคงพอจะร้องได้แล้วนะครับผมสังเกตดูไหมครับว่าเมื่อกี้คุณครูนะครับกด สลับโน้ตไปมาเรื่อยๆเลยนะครับผมกดตัวนี้ ตัวนี้ นะครับคุณครูกดกลับไปกลับมาเพราะอะไรเพราะอยากให้เด็กๆได้ลองฟังเสียงที่สลับสับเปลี่ยนกันดู จริงๆแล้วนะครับเสียงของเราเนี่ย นะครับบางคนจะมีเสียงที่สูง อย่างนี้เลย นะครับผมบางคนจะมีเสียงที่ ต่ำ อย่างนี้นะครับผม ขึ้นอยู่กับ เพศ รูปร่างนะครับช่วงวัย ของเรานะครับขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างที่คนเราจะมีเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะครับผมเราไม่ต้องตกใจว่าทำไมฉันเสียงต่ำกว่าคนนี้ทำไมฉันเสียงสูงกว่าคนนี้นะครับผมอยากเสียงสูงจังเลยจะได้ร้องเพลงเสียงสูงๆได้อะไรอย่างนี้นะครับผมจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องเสียงสูงเหมือนคนนั้นคนนี้นะครับอ่าถ้าเราร้อง อยากร้องเพลงนี้นะครับผมแต่ร้องยังไงก็ร้องไม่ถึงเราสามารถ ลดนะครับเขาเรียกว่าลดคีย์หรือลด ลดเสียงของเพลงเพลงนั้นลงมาได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน นะครับผมในการ ร้องนะครับ ร้องเพลงให้เหมาะกับช่วงเสียงของตัวเราเองอ่า ช่วงเสียงกับตัวเองเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเรา มีช่วงเสียง ช่วงเสียงคืออะไรช่วงเสียงก็คือสมมติอ่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีช่วงเสียงตั้งแต่ตัวโดตัวนี้ อ่าจนถึงโดตัวนี้นะครับมีช่วงเสียงอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วงเสียงอ่า มี ระดับความยาวเสียงหรือช่วงเสียงอยู่ห้าช่วงเสียงนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเหมือนกันกับ เครื่องดนตรีหลายๆชิ้น นะครับเช่น โซปราโนแซกอาจจะมีช่วงเสียงอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่บาริโทนแซกอาจจะมีช่วงเสียงอยู่ประมาณนี้อ่าอัลโต้แซกอาจจะมีช่วงเสียงอยู่ประมาณนี้ นะครับยกตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเพราะว่าเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องก็จะมีช่วงเสียง นะครับพูดง่ายคือช่วงเสียงคือสามารถทำเสียงได้ต่ำสุด ที่โน้ตตัวไหนกับสามารถทำเสียงที่สูงที่สุดในโน้ตตัวไหนอันนี้คือช่วงเสียง นะครับผมเราจะมาลองทดสอบกันว่าเรามีช่วงเสียงยังไงนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับเราลองร้องตามเลย วิธีการไม่ใช่เริ่มที่ต่ำสุดนะเพราะเราตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเสียงเราต่ำสุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามกด กลางๆก่อนแล้วกันอ่าตัวโด ลา อันนี้ครูคุณครูจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่า ช่วงเสียงของครูประมาณไหน ลา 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 ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้แล้วลา ลา ตัวนี้พอได้ ลา ตัวนี้ยากแล้ว ลา อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวมี นะครับตัวมีเป็นเสียงที่ต่ำที่สุดที่คุณครูทำได้อ้าวลองดูว่า ตัวมีจะสูงเสียงคุณครูจะสูงถึงตัวไหน ลอ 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 พอได้อยู่นะลา อ่าหลบเสียงเอานะครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูมีช่วงเสียงตั้งแต่ตัวมี นะครับสองช่วงเสียงไปจนถึงตัวโดสองช่วงเสียงกว่าๆอ่า คนเราแต่ละคนช่วงเสียงไม่เท่ากันนะครับผมอ่าเด็กๆเพราะฉะนั้นวิธีการเด็กๆอาจจะทดสอบไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดนะเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มี อ่า แอปที่เป็นคีย์บอร์ดหรือเปียโนเราพิมพ์เข้าไปในอ่า Play Store หรืออ่า App Store นะครับผมพิมพ์เข้าไปแล้วก็หานะครับผม หาแอปที่เขียนว่าเปียโนหรือคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วเราก็ลองกดแบบนี้แหละ แล้วก็เช็คเสียงตัวเองว่าตัวเองสามารถร้องได้ต่ำที่สุดคือเสียงไหนแล้วก็สูงที่สุดตัว เสียงไหนนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นไงครับ ทำไมเราต้องเช็คว่าตัวเองร้องได้ต่ำสุดเท่านี้สูงสุดเท่านี้เพราะอะไรครับ เพราะเวลาเราจะไปร้องเพลง ถ้า เราร้องเพลงที่เสียง คีย์สูงๆไม่ได้ เราก็จะสามารถลดคีย์ลงมาให้มันเหมาะกับเสียงของตัวเราได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะลองยกตัวอย่างเพลง นะครับ อยู่หนึ่งเพลงนะครับแล้วคุณครูจะลองเล่นแล้วก็ร้องดูให้เด็กๆได้เปรียบเทียบกันดูว่า เพลงในแต่ละคีย์ที่คุณครูจะเล่นเนี่ย มีลักษณะของเสียงร้องแตกต่างกันยังไงอ่าลองดูนะครับผมอ่า เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพลงรักนะครับผมคีย์ C ก่อนคีย์ C นะครับผมอ่าจะเริ่มต้นด้วยคอร์ด C คอร์ด E minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด G อ่าลองดูนะครับ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จักเหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือนที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึ จึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร อ่าเป็นยังไงครับเพลงรักนะครับผมของคุณปุ๊อัญชลีนะครับผม เพลงนี้อยู่ใน คีย์ C เมื่อสักครู่นี้นะเมื่อสักครู่นี้ครูเล่นคีย์ C นะครับผม รู้สึกว่าเสียงเป็นยังไงครับเสียงร้องที่คุณครูร้องดูต่ำๆอยู่ไหม นะครับ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งดูต่ำๆอยู่นะสำหรับครูก็ ยังพอได้อยู่นะครับยังพอร้องได้อยู่แต่ก็รู้สึกว่าต่ำไปคราวนี้คุณครูจะลอง เปลี่ยนคีย์ดู ต่อไปคุณครูจะลองเล่นเพลงเดียวกันนี่แหละนะครับแต่เล่นในคีย์ G โดยที่คุณครูจะเล่นคีย์ G นะคีย์ G ก็จะมี คอร์ด G คอร์ด B minor A minor แล้วก็คอร์ด D ครับผมอ่ะลองดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับผม เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งเหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรักเหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องข อได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร เมื่อสักครู่นะครับคุณครูเล่น คีย์ G เป็นไงครับเสียงดูสูงขึ้นไหมครับเสียงที่ร้อง เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอ่าเป็นไงครับ เสียงสูงขึ้นนะครับผมสำหรับคุณครูแล้วก็ ไม่ถือว่าสูงมากจนเกินไปกำลังร้องได้สบายสบายอยู่แต่ว่าคีย์ C ก็ สบายเหมือนกัน เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอ่าแต่ว่าเสียงจะต่ำลงมาถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับยิ่งโปรแกรมคาราโอเกะที่เป็น เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถลดคีย์ได้เลยเด็กๆอาจจะเช็คเสียงเลยว่าเอ๊ะฉันอยากร้องเพลงนี้แหละ ลองดูซิว่า range เสียงที่ตัวเองร้องเป็นยังไงเราก็สามารถกดบวกหรือลบได้เลยนะครับเช่น เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งโอ้มันยังต่ำไปเปลี่ยนคีย์ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอ่า ยังต่ำอยู่เปลี่ยนคีย์ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอ่าอย่างนี้เห็นไหมครับถ้าเราเล่นดนตรีเป็นเราจะสามารถเช็คคีย์ตัวเองได้เลยว่า ร้องคีย์นี้แล้วรู้สึกสบายร้องคีย์นี้แล้วเสียงสูงเกินไปร้องคีย์นี้มันต่ำเกินไป เอาคีย์ที่เราร้องแล้วรู้สึกสบายมากที่สุดเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันสามารถทำได้ง่ายแล้วเราสามารถเข้าไปในโปรแกรมคีย์บอร์ดอ่ะเข้าไปในโปรแกรมคาราโอเกะแล้วสามารถกด ลดหรือเพิ่มคีย์ได้เลยนะครับผมง่ายมากๆเราก็จะได้เช็คนะครับ ช่วงเสียงของตัวเองด้วยว่าเราสามารถร้องเพลงนี้ได้ในคีย์ไหนอ่านะครับผมเพราะว่าจริงๆบางคนเนี่ยเอาตรงๆนะนักร้องที่เขาเสียงสูงๆเนี่ยเขาก็อยากโชว์พลังอยากจะโชว์พลังเสียงของเขาเพราะฉะนั้นเขาเลยพยายามทำเสียงให้สูงๆนะครับแต่ว่า แน่นอนว่าเราทุกคนไม่สามารถทำเสียงสูงได้เหมือนนักร้องคนนั้นแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องกังวลนะครับสามารถลดคีย์ลงมาได้นะเพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากการบ้านแล้วกันนะครับผมให้เด็กๆทุกคนไป โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมเปียโนหรือคีย์บอร์ดลงในมือถือแล้วก็เช็ค range เสียงตัวเองนะครับว่า เสียงต่ำที่สุดที่ตัวเองทำได้ ไปจนถึงเสียงสูงที่สุดที่ตัวเองทำได้ นะครับผมคือเสียงอะไรนะฮะมีกี่ช่วงเสียงนะคือเสียงอะไรนะเสียงมีไปจนถึงเสียงโดนะครับผม หรือใคร ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรลองเช็คตัวเองดูแต่ถ้าใครรู้ว่าโน้ตตัวไหนก็ลองนะครับพิมพ์บอกคุณครูมาดูว่าเสียง ของเราแต่ละคนเนี่ยต่ำสุดคือเสียงไหนเสียงสูงสุดคือเสียงไหนอ่าถ้าใครยังไม่รู้ว่า ตัวโดตัวเรตัวมีบนคีย์บอร์ดคือตัวไหนมีข้อสังเกตอยู่ตัวโดนะ สังเกตที่ภูเขาสีดำสองลูกนี้เห็นไหมตัวโดอันนี้คือตัวโด โดแล้วก็ไล่ไปเรมีฟาซอลลาทีโดเห็นไหมครับก็กลับมาโดอีกครั้งหนึ่ง สีดำสองลูก ตรงนี้ก็โดเหมือนกัน ตรงนี้ก็โดเหมือนกันอ่าเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตสีดำสองลูกนะมันจะมีสามกับสอง สามกับสองสลับกันอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับง่ายๆเองนะครับผมลองดูนะครับเช็ค range เสียงตัวเอง แล้วก็ มาบอกคุณครูแล้วก็บอกเพื่อนๆในห้องเรียนด้วยว่าตัวเองมี range เสียงขนาดไหน แล้วเราจะได้ร้องเพลงได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นอ่าเป็นไงครับวันนี้สาระความรู้เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมั่นใจในการร้องเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ จะสามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นนะครับศิลปินในอนาคตหรือ ให้เราสามารถนะครับร้องเพลงได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับผมอ่าถ้าชอบนะครับสาระความรู้ดีๆสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ